สวัสดีพี่น้องทุกคน สิพามาเบิ่งปลา อู้ยเหม็น ปลาตาย ปลาขึ้นหัว พู้นน่ะ งุมๆงับๆอยู่เนี่ยปลามีไง ป๊าดพู้นน่ะลอยลงเลงอยู่เต็มอยู่ พี่น้อง ป๊าดเบิ่งบรรยากาศยามเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาทั้งนั้นเดะนี่จ้ะ ปลามันขึ้นมาหายใจ เนี่ยปลาทั้งนั้นเลยเนี่ย อืม เนี่ยหมู่นี่แฮ่งหลายคัก นี่น่ะ สระน้ำเราก็มีอันนี้บำบัดอยู่ มีอั่น แนวปั่นอั่นพลังงานแสงอาทิตย์นี่ เบิ่งปลาทั้งนั้นเดะนี่พี่น้อง ปลานิล น่ะ สิบ่ได้ประกาศขายอีกซะบ่น้อบัดทีนี้ เนี่ย เออ แม่นเบิดเลยเนี่ย ปลานิลค่ะ ปลานิล ปลาตะเพียน อืม เนี่ย แม่นเลยเนี่ย ปลา อืม อืม บรรยากาศยามเย็นค่ะ กุ้งนางควายงามเมืองพญาแล พู้นน่ะเสียงกบเสียงเขียดร้องอ๊อบอ๊อบแอ๊บแอ๊บ โอ้ย จักแม่นคักแม่นแน่ แล้วแต่ผู้ใดสิว่าจั่งใดเดะนี่ล่ะความสุขที่แท้จริงพี่น้องเอ้ย เบิ่งท้องฟ้ายามมื้อแลง อืม พู้นน่ะ ผู้ใดสิจินตนาการเป็นรูปอิหยังก็จินตนาการเด้อบัดทีนี้ พามาชมบรรยากาศนะจ๊ะ พี่น้อง อืม เบิ่งแสงสีฟ้ากับใส่กันกับน้ำ <laughs> เมื่อตอนกลางวันฝนก็ตก อันนี้ก็คือฟาร์มนะคะ อืม ก็คือฟาร์ม โน่น ก็มีเสียงเพลงกล่อมบรรเลงยามเย็นนะคะ ข้างบ้านค่ะ ก็มีรถแห่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าจ้ะพี่น้อง เอ๊ะ เอ๊ะ